บายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี ตอนนี้ว่าดาวเพิ่นกำลังอันเลือกใบอ่อนของผักขี้เหล็กเตรียมสิมาต้มพี่น้องเอ้ยต้มแล้วก็จังแกงตอนเที่ยง ถามเราได้เด้อมีกระดูกงัวบ่
หนังเนาะมันบ่มีกันเนาะ
อืมแต่ทางเรามี โอ้ยบักฮำก็ได้พ่อบักฮำเพราะว่าบ่ดาวเพิ่นสิเมื่อบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยเฒ่าแม่โทรมาเมื่อคืนนี้ให้เมื่อเอาอั่นหมากมี่มากินหมากมี่สุกแล้วน้ำสิเมื่อบ้านใหม่บ่เมื่อบ่เมื่อบ่เมื่อบ้านใหม่บ่
เมื่อบ่เมื่ออายุ
เดือนหน้าเดือนหน้ากับป้ามาแล้วพี่น้องป้ามาแต่กรุงเทพกับสงกรานต์มันแต่เมื่อรัดเนาะรัดป้าเนาะ
ป้าที่มาพักผ่อนบ่
พี่สาวเฮา แม่นพี่สาวทำงานอยู่ฝั่งไทย
มาดับหน้าบ่เนาะ
ไทยก็คือกันเนาะช่วงสงกรานต์กลับบ้านเดือนหน้านี่ก็เริ่มแล้วที่แปดที่เก้าที่สิบ
เจ้า มักบรรยากาศยามนาพู้นแหละเรา
แม่น
ถึงมันสิอั่นเมื่อยแหน่ก็ช่างมันมันบ่อึดแนวกิน
แม่นผู้พูดเอาเดี๋ยวนี้ไป
มักบรรยากาศแบบนั้น ลัดปูลัดปลาใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดปลา โอ้ย ม่วน
ยามนี้บ่มีแนวเฮ็ดแนวหา นี่ก็ได้ของมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝากเฮาน่ะบ่ได้เมื่อบ่ได้เพิ่นลัดทางลัดเมื่อไสยกให้แม่ใหญ่เบิ่งดูยกให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูบักอื้อฟักทอง อันนี้มันเอามาให้แม่เบิ่งแหน่เออเมื่อให้แม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่เด้อทางบ้านใหม่แล้วก็หัวหอม แล้วก็สิมีเขียดน้ำเด้อจ้ะพี่น้องมีเขียดน้ำมาฝากเพิ่นเขียดน้องนัชชาเอามาฝากเมื่อวานนี้เนาะมื้อเช้าเลยเนาะน้องอันมันสิพออยู่บ่เอาอีกไปได้ในท่านเราไปเยี่ยงเราโทรมาเมื่อวานบ่ได้เราอะก็เลยเอาให้เราพอดีแกงแต่โคบแล้วกันอยู่ในไห้เขียดบ่ได้หักขาเขาไปเยี่ยงกลางคืนน่ะนี่เอามาลูกเอามาเอามาเออเอามาหัวกับเขาชวนนะฮะ
ไปทางลัดคือเก่าพี่น้องเอ้ยยามนี้ยามใบไม้หล่น หล่นเบิดแล้วพี่น้องใบไม้เบิดแล้วมีแต่ต้นติ้วก็หล่นกำลังปลงใบใหม่แล้วผักติ้วหลายพี่น้องเอ้ยเดือนนี้ไผเฮ็ดดองก็คือแบบบ่อึดผักเลยแหละ ทางลัดป่าประมาณสองกิโลก็ฮอดบ้าน เพราะว่ายามฝนนี่คันฝนตกนี่มาบ่ได้พี่น้อง น้ำท่วม กลางคืนก็บ่กล้ามาดอกพี่น้องเอ้ยทางลัดเส้นนี้ เป็นตาย้าน มาแต่กลางวันนี่ล่ะ อ้อ เขาจูดป่าแหละ ควันทีป เอามายามอั่นมาดำนาช่วยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ น้ำ น้ำมากแล้วรถขึ้นจนบ่อยากได้บัดนี้ เอารถขึ้นจนบ่อยากได้ ห้วยห้วยตัวนี้แหละพี่น้อง ห้วยข้ามไปบ้านใหม่ เป็นทางลัด อยู่นี่ก็มีเถียง มีเรือนคนอยู่กลางป่านี่หลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ถัดมาก็มีเรือนคนอยู่กลางป่าหลังหนึ่ง พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ไหวดอกมันแดดเกิน ร้อนอีหลีรอนะ ได้มัก อื้อ
กูไปจักอันหัวผักเขียดหน่อย
อืมมันเขาบ่ได้หักแข้งมันเด้อมันจะมาเต้น
สบายดีพี่น้อง อืม แม่เนาะ
อืม
ไปจักผักขี้เหล็กกับพ่อพักพ่อผักขี้เหล็ก
ผัก ขี้เหล็ก
หลายอันหลายอย่างนะ หลายหลาย
แม่เฒ่าโทรมาว่าอั่น ให้มาเอาหมากมี่ว่าซั้น <laughs> แต่เมื่อคืนนี่เพิ่นโทรหา หมากมี่เพิ่นสุกแล้วว่าซั้น
อืม
โอ้ว่ะ
ผักมีมันสุกกูว่าหนึ่งสองหมาก ไปจักหมักฮงแม่มันสุกอีกหมากนึงมันหักว่าใหญ่ดอกืหงเลย
อ ม
อันหลายอย่าง
อ้อโถ่ เขาเยืองมา เขามาให้ บ่ได้ไปดอก โอ้เขียดบ่อึดดอกคันดุเยืองน่ะบ่ได้อึดเขียด เขามาอยู่ใกล้ห้วยเด้ ห้วยน้ำก็ยังเต็มที่อยู่ห้วยน่ะ
ดีได้ไปแกงบ่แล้ว
เออ
แกงตินี่บ่ ผักขี้เหล็กนี่บ่
เออก็คักคือกันเดะ
อ๋อ
แกงใส่ผักขี้เหล็กก็แซ่บคือกัน ก็ได้ไข่มดแดงให้ก็คัก มีหนังอยู่บ่ มีหนังอันนั้นอยู่บ่ อืม นี่แม่เฒ่าเรามาแล้วแม่นบ่นี่
อ้าวหรือว่าเอออะไร
บักมี่เราพี่น้องต้นนั่นนี่แหละนี่นี่ โอ้ยังหลายหน่วยอยู่ต้นน้อยๆนี่ก็ยังมาหลายหน่วยแท้ พุ่นน่ะผู้ ลำลามอยู่ จนฮอดปลายก็เป็นกระดอกกระเดี่ยแท้นะ เป็นแต่แต่เหงาจนฮอดปลาย ฮ้อนไปหน่อย ได้ใจ กี่ฝุ่นไงกุ้มๆมาแล้วเนาะบัดนี้
คนแล้วอยากลง
เอา เอา กุ้มๆมาแล้วรถแล่นหลายพี่น้องบัด ถนนลง สายของได้ลงทางบ้าน หนองบัวบ้านนั้นน่ะบ่ หนองบัวบ้านคึม หนองแดงเส้นนี้ ได้มันมาใส่ อืมมันเป็นหัวอยู่เดะเราใส่ขี้หมูแล้วมันงาม อืมถ้าก็มาฮอด
เดี๋ยวว่านั่งอันน่ะเพิ่นมา
มันฮ้อนเขาบ่มาดอกว่า มันแห้งแห้งบ่จัก คือว่ามันมีก็มีน้ำอยู่หากบ่มีเขียดเนาะ
ใส่ประมาณตัวหนึ่ง
ไผเนยบอกเป็นยังไง
อืม บางทีก็แม่ แม่น้องนัชชา บางทีก็ยายน้องเนยเลาเอามาให้กินอยู่ เทื่อละถ้วยหั้นแหละ
เออ เทื่อก็ขายเทื่อก็ให้กินบ่
บ่ได้ <coughs> บางทีเขาก็ขาย
เขาก็พอได้เงินเนาะว่าไว้นั่นก็
อืม บางทีเขาก็มาขายให้ ขายก็ซื้อช่วยเขา คันมื้อใดเขาเอามาให้ก็ เอา
ซื้อบางมื้อเลยเนาะเทื่อเขาได้ขายแน่เขาก็มาให้แน่ขายนำ
เป็นนำบางมื้อ
เออเขาก็บ่มี
เยืองเบิดคืนนะคันเขาเยืองได้ โอ้ ได้ดอกมื้อละ โลสองโลนะ
เออ
เขียดน้อยนะ
เขาตั้งนั่นเนาะเขาตั้งได้ดีแล้วมันลงหัว
เขาอยู่ในจูจูห้วยเลยหั้นน่ะ หม้องเขาอยู่น่ะ
อันนั้นเบิ่งในอัน
แฮ่ง
เบิ่งในคลิปน่ะพอดี เถียงเพิ่นเฮือนเพิ่นน่ะอยู่ในแคมป์ตะฝั่งห้วย
อืม แค่แต่ฝั่งห้วย
เขาอยู่ลงทางป่าพู้นบ่
โซนสมมุติว่าอยู่ไปฮอดเรือนเราแล้วก็แนมลงทุ่งแล้วก็เห็นโลดแหล้วอยู่สุดห้วยพู้นสุดอันทุ่งนาเลย
พอน่าไปดำหน้าทางไร่ใหญ่พู้นบ่
แม่นพู้นแหละ
อืม ซาเบิ่งดอกตัวทางไร่ใหญ่
ทางพู้นแหละภาคไร่ใหญ่เข้าไปอีก
ลงลุ่มบ่ลงสุลงห้วย
เออ
ไก่อัน
ยามเห็ดก็ส่ำเขาสิกิน ยามหน่อไม้ก็ส่ำเขาสิกิน
ย่ามนี่ช่วงสิเย็นนะลงหัว
ป่าย่างนั่นน่ะแฮ่งก็เย็นแหละ
แต่ขยันอยู่
อืม
หลังหน้า
เขาลงอยู่ห้วยนี่มันเย็นดีเนาะ
<laughs>
ก็แม่นนั่นแหละ
เดี๋ยวไปตัวกกใหม่เด้
เออ อันร้อนๆนี่เฮาลงห้วยน่ะมันเย็นนะ
อยู่ในต้นไม้ใหญ่แฮ่งก็เย็นนะ
แต่ว่ามันดีแล้วเขา ไปอยู่บนเย็นๆพู้นมันบ่ร้อนเจ้านี่บ่มีหม้องต้นแล้วมันแดด
อืม
ส่วนจะได้คืนเพื่อน
อือ
แค่แล้วยังมีบ่งอยู่ส่ำนี้
มันลงไปต้นอยู่แต่ตารางมันบ่ได้อยู่อยู่บ่ได้อยู่เรือน
มาฮอดเรือนฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนยมาเว้าว่าน้องน่ะขี้ดื้อว่าซั่นหำน้อย ไผขี้ดื้อซี้มื้อคืน หันมา ไผขี้ดื้อซี้มื้อคืนเร็ว
แล้วก็ที่เทกินเดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง
กินหยังอันนั้นน่ะ
หวานเอามาเอาเลยเอาเลย
ไผขี้ดื้อซี้มื้อคืนในวานไว้ไส
เจ็บ
ซี้มื้อคืนไผขี้ดื้อซี้มื้อคืน ปาดสี่กับสองมือ
ขี้ดื้ออะไร
ขี้ดื้อแฮงแค่นี้นี่
แหละ
จีบปึ้ม
ดื้อแห้งเลย เออมันเปื้อนไปทั่วไปแล้วมึงเห็ดนะ
บ่มาบ่มาบ่มา
มา
กลับมาพี่น้องเอ้ย ไปเอาหมักมี่
ที่เกินนะจ๊ะ กินแล้วมัน
อ้าวมักห่อ
ลงได้อีกเลย
อืม มัน ที่เจ้าอยากมัน
โอ้ได้มัน
นี่มักมี่พี่น้อง
ได้นางอยู่
นั่งบ่ได้บ่มีหยังเลย
นี่รอ
อืม
บวกเลยเด้บักฮัม บวกเลยเด้
อีกว่าอ่ะ
โอ้ยสายทางเด็บไอ้ลูกพี่เฮา
อืมพี่เขาดื้อแห้งไม่ไหวไม่ไหวนะถ้ามาคิดทั้งพี่ลูก
ทรงผมไผคือแต่งแท้เนี่ยฮะ
เขาบอกว่าอย่าอย่ามันแห้งแต่เห็ดนั่นน่ะ
ถ้าบอกว่าอยากจะแลกจีบปึ้มมากลัวเลย
อืม
เอา
บ่ได้แจกหวาน
เสียใจ
แซ่บบ่ ไผขี้ดื้อนะว่าไหม โอ
ยกยอมรั้บสภาพเจ้าของแหละ
ย ไผดื้อไผดื้อไผดื้อแห้ง ไผดื้อแห้งยกมือ
นี่แหละน้องสาวเอ้ย
ไก่ก็เพราะไก่เนาะ หวานข้าวโพดแจกเจ๊สายแดก แจกให้เด็กน้อย
กิน เขาก็ได้มาผลละทุ่งผลละทุ่ง
อืม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่เด้อ สบายดี
กิน